วัดล้านขวดนะครับ ไปเดินฝั่งนู้นลูก ตอนนี้เราอยู่ที่ขุนหาญนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ จุดนี้ก็คือวัดล้านขวดนะครับ
วัดล้านขวด
เป็นสภาพเนาะ
วัดล้าน
ศาลาโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นขวดหมดเลยนะครับ ดูดิ ขวดกระทิงแดงนะครับ ขวดกระทิงแดง ขวดเอ็มร้อยที่เรากินกันนี่แหละ ดูดิ นี่โบสถ์สวยเลย โบสถ์มีแต่ขวดครับ
ใช่
เนี่ยเดินมาฝั่งนี้นะครับ ถ้าเข้ามาถึงขุนหาญแล้วนะครับ
ที่วัดเป็น
ก็จะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนนะครับโรงเรียนขุนหาญหรือเปล่า
พระชอบกินเบียร์
ไม่ใช่
ทำไม
ขวดคือเขา <coughs> เอามาจากชาวบ้านเนี่ยลูก
ที่กินเหล้าเหรอ
เออ ใครที่กินเหล้ากินเบียร์อะไรอย่างเงี้ยขวดก็อยู่ตามร้านขวด ใครบริจาคขวดมาก็เป็นบุญไงเอามาสร้างวัดไง ไม่ใช่ว่า
ขวดเขียว
บาป ไม่ใช่ว่าพระเมามากินนะลูก คือเขาเอามาจากชาวบ้านเขาบริจาคมา แล้วเป็นขวดเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
นี่ไงเขากำลังสร้างเลย นี่ครับ
มีขวดเต็มเลย
โอ้ นี่โอ้โห สวยสวยครับ สวยเลย สวย เนาะ นี่จุดนี้ยังสวยเลยครับ
ที่ปลาใช่ปลาใหญ่ที่พ่อว่าไหม
โอ้ ครับมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อพาดู นี่ครับเมนก็เป็นขวด โบสถ์กลางน้ำก็เป็นขวด โอ้โหอย่างสวยเลยครับ เนี่ยวัดล้านขวด ขวดแตกอย่าไปจับนะลูก เดี๋ยวบาดมือ ทำมาจากขวดทั้งหมดเลย ลงมาเดี๋ยวขวดแตก แต่ก็มีไม่ค่อยมีนะเขาก็เปลี่ยนเรื่อยๆครับผมแตก ดู คือมันเป็นงานศิลปะที่มันไม่เหมือนใครเนาะ ทำมาฝั่งนี้ลูก มาไหว้พระข้างใน คือ มัน สวยงามครับดูเอาขวดมาเรียงกันแล้วทำเป็นกำแพง ทำเป็นซุ้มประตู เออ โอ้ผม มาครับ เดินเข้าไปแล้ว ครับมา ถือโทรศัพท์ดีๆเด้อ มันจะตกมี มา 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 ถือโทรศัพท์ อะไรมา มาไหว้พระก่อน มาเดี๋ยวพ่อถือ มันจะตก แม่โทรมาแล้ว ข้าม ข้าม เออ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ อย่าเพิ่งขึ้น ขวดทั้งนั้นนะครับ นี่องค์พระประธานอยู่ตรงนี้ สวยงามเนาะ ดูดิ ไป ถอดรองเท้า เขาไม่ให้ใส่รองเท้าเข้าไป ถอดรองเท้าแล้วเข้าไปไหว้พระขอพรลูก มา เอาเลย อึ๊บ ชึบ
ดีอยู่นะ
เดี๋ยวไหว้พระขอพรกันก่อน
โอ้ย
เอานั่งลง อึ๊บ อ่ะ ไหว้พระ อ่ะ นะโม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอเค อ่ะ ก้มให้สุด สอง สาม เรียนหนังสือเก่งเนาะ ไป
ขอให้หนูหายจากน้ำมูกเยอะๆ ขอให้ปกป้องหนูเถอะ สาธุ
เออ ไป โอเค พอแล้ว เอ้ย ไอ้จอย ยอดเลย พื้นที่ต่างระดับนะ พื้นที่ต่างระดับ เออ โอเคครับ เราก็ออกจากโบสถ์แล้วเนาะ เนี่ยปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลย มีปลาใหญ่ด้วยนะครับ
ปลาดุก
เอาใส่รองเท้าก่อน
เอาไปกินได้อะบาป
กินไม่ได้หรอก
เดี๋ยวมันบาป
เดี๋ยวบาปนะ ก็
ดูได้อย่างเดียว
ประมาณนี้นะครับ ใครอยากเข้ามาทำบุญนะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกลับไปดูกันนะครับ เป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ เป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะ ที่มันอยู่ใกล้เรา โอเค ไป แวะมาได้นะครับ ดู สวยงาม วัดล้านขวด ไป
มีปลา
เขาก็เลี้ยงปลาเนาะ มีปลาด้วยนะ เนี่ย เดี๋ยวเข้ามาไหว้พระองค์ใหญ่ก่อนครับ ฝั่งนี้ มาไหว้พระองค์ใหญ่ มีตัวไหนเนี่ยเนาะ เลข 23 เมิดเนาะ
แม่นเหลือแต่ 32 บ่ครับ
เหลือแต่ 32 มัน
เหลือใบเดียว จบครับ
มาลูกมา มาไหว้พระประธานองค์ นี่ไง องค์พระ เออ องค์พระ องค์พระลูก ไหว้นี้ก็ได้ ไหว้องค์พระนี่ มา ไหว้สามครั้ง เข้ามาไหว้ เข้ามา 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 มาสามครั้ง มาหนึ่ง เออ เอาทำบุญ ทำบุญ ทำบุญ หยอดเข้าไป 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 เออ ไหว้ด้วย เข้าไปแล้ว อ่ะ ครับ มา ใช่
เข้าไปเลย มีไม้แล้วก็ โอ้ มันก็เป็นเดือนแล้ว
สวยงามครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ใครอยากเข้ามาก็เข้ามาที่ขุนหาญนะครับ ก็เข้ามาได้นะครับ
มีไม้อะไรปะ
ตัวอำเภอ
นี่มา
โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ